สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดตแม่เข้าผสมบิ๊กฟาสนะครับ บิ๊กฟาสบวกลูกสาวแดงจเด็ดคู่เกิดเยียโชคชัยนะครับ ตัวนี้เป็นหลานมหานครนะครับ ค่าตัวหกหมื่นไม่ขายนะครับเยียโชคชัยนะครับ ขายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ บิ๊กฟาสบวกลูกสาวแดงจเด็ดนะครับ คู่เกิดเยียโชคชัยนะครับ ตัวนี้ตอนนี้คู่เกิดกำลังเอ่อ ขนกำลังจะเต็มนะครับกำลังจะได้เอากลับมาเลี้ยงนะครับ ก็ช่วงขึ้นหนุ่มมาใหม่ๆตอนออกกำลังกายขามัน ยังไม่แข็งนะครับยังยืนไม่ดี แต่ว่าเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเก่งนะครับ เอี้ยว ซึ่งผมมองว่าน่าจะเข้ากับ บิ๊กฟาสได้ดีนะครับ มาชมนะครับแม่นี้ไข่เยอะก่อนเพื่อนเลยนะครับ ตื่นหน่อยนะครับ นี่นะครับ ได้สี่ใบแล้วนะครับสองใบจะเป็นไข่ปลอมนะครับ แม่นี้สองโลสองนะครับ สวยนะครับ โอเคครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจจองทายาทนะครับ ก็ทักทายเข้ามากันได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ